สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านแฟนหวยลาวนะครับ ก่อนอื่น ก็กราบ ขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะครับหวยลาว ทดแทน ก็ไม่เข้า ของงวดวันที่ยี่สิบสี่วันพฤหัสก็ไม่เข้านะครับหลุดนะครับ ขอกราบขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะครับ ใครจะตามต่อ ก็เชิญ นะครับ งวดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปดนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดธันวานะครับ ใครจะตามต่อก็ตามต่อนะครับ เดี๋ยวแต่จะพิจารณานะครับผิดพลาดประการใดขออภัย ทุกทุกท่านด้วยนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ผมจะทบทวนให้ดูก่อนนะครับสูตรนี้แนะนำสูตรนี้ผมจะทบ แนะนำปรับปรุงนะครับปรับปรุงสูตรใหม่นะครับ สูตรเดิมนะครับแต่ว่าจะต้องปรับปรุงให้เข้ากับ ตัวเลขที่ผ่านมานะครับ ก็ กราบขออภัยที่ผิดพลาดไปนะครับ ครับผมจะทบทวนให้ท่านดูนะครับปรับปรุงสูตรใหม่นะครับ แปดบวกเก้าบวกเจ็ดนะครับ สี่ สี่ ถอยหลังหนึ่ง ถอยหลังหนึ่งสี่สามแล้วก็ หกเจ็ดนะครับ ผลออกสองศูนย์แปดสามหกนะครับสามหก เก้าสามหกนะครับสามหก สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็สองศูนย์ แปดหก หกเจ็ดนะครับ เข้าหนึ่งหกนะครับ หวยลาวเข้าลาวทดแทนนะครับเมื่อวันพุธ หนึ่งหกห้าหกสองหนึ่งหกนะครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็ สองหนึ่ง เก้าศูนย์นะครับ ล่าสุด สองศูนย์นะครับ หมัดหมาดนะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบสี่ เราจะมาหางวดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับทุกท่าน ศูนย์บวกเก้าบวกหกเท่ากับห้า ถอยหลังหนึ่งสี่ ห้าสี่ ศูนย์บวกสองบวกศูนย์บวกหกครับ แปด เก้านะครับ อ๋อจะมาจับคู่นะครับห้าแปดห้าเก้า สี่แปด สี่เก้านะครับ กันไว้ห้าสี่กับแปดเก้านะครับ เผื่อจะมาเลขเรียงพี่น้องนะครับกันไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัย ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ ที่ติดตาม ทุกทุกท่านครับขอบคุณครับ